อีกหนึ่งประเด็นร้อนในวันนี้คือการที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินแต่งตั้งนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกฝ่ายกฎหมายสมัยพลเอกประยุทธ์ตอนแรกบอกว่าจะให้เป็นที่ปรึกษาคณะรัฐมนตรีปรากฏว่าไม่ใช่นะครับให้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเลยขณะที่โลกโซเชียลแห่ไปขุด digital footprint ที่นายเศรษฐาเคยทวีตเชิงต่อว่านายวิษณุว่าไม่มียางอายแต่พอมาวันนี้บุกไปถึงบ้านขอให้มาช่วยทำงานครับ นายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังนายกเศรษฐาเตรียมแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีโดยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่านายกมาหาถึงที่บ้านจริงๆนะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาบอกว่าขอให้ช่วยไปเป็นรองนายกหน่อยแต่ตนเนี่ยไม่เป็น
ค่ะ
รองนายกไม่เป็นให้เหตุผลสามข้อหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพสองก็คือ ตอนสิบเดือนที่พ้นจากตำแหน่งเนี่ยรับงานอื่นเอาไว้เยอะ ถ้าเกิดต้องลาออกเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียงานและข้อที่สามก็คือต้องจัดการปัญหาที่บ้านหลายอย่างก็คือไม่เป็นรองนายกแต่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยเป็นได้
ค่ะ จากนั้นนายกจึงเสนอให้เป็นที่ปรึกษานายกนะคะตนจึงตอบว่าไม่อยากจะวุ่นวายกับเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินจึงถูกชวนอีกว่าให้มาเป็นที่ปรึกษาของนายกโดยที่ไม่ต้องเป็นข้าราชการทางการเมืองไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินไม่มีห้องและก็รถประจำตำแหน่งมีเพียงแค่เบี้ยประชุมเท่านั้น
อืม แน่นอนครับโลกโซเชียลลุกเป็นไฟมีการไปขุดคุ้ย digital footprint รอยเท้าทางดิจิทัลที่นายเศรษฐาเคยรีทวีตในลักษณะต่อว่านายวิษณุว่าไม่มียางอายต่อการที่นายวิษณุให้ความเห็นกับการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
และไม่ใช่เฉพาะนายกเศรษฐาด้วยรองนายกภูมิธรรมยังรีทวีตต่อว่าไม่มียางอายจริงครับก็คือทั้งนายกทั้งรองนายกเลยบอกไม่มียางอายแต่พอมาวันนี้ ไปหาเขาถึงที่บ้าน
ค่ะ
มาช่วยงานหน่อยนักข่าวก็เลยถามนายวิษณุว่าเรื่องนี้เป็นยังไงมองยังไงนายวิษณุย้อนถามนักข่าวว่าใครไม่มียางอายผมไม่รู้และไม่ติดใจอย่างที่อดีตนายกทักษิณก็เคยโพสต์ข้อความต่อว่าผมตอนนั้นเนี่ยตนก็แลกหมัดกันไปคนละหมัดแล้วไปฟังครับ
หรือที่ท่านนายกทักษิณเคยโพสต์ว่าผมไปผมในในในตอนนั้นผมก็แลกไปคนละหมัดกลับไปแล้วให้เป็นรองนายกผมไม่เป็น แล้วผมก็บอกว่าถ้าใครมาชวนผมจะเปิดสะดือให้ดูเนี่ย ก็ก็เปิดให้ดูจริงๆเมื่อเขาชวนเป็นรองนายกแต่พอชวนเป็นที่ปรึกษาซึ่งแสนที่ธรรมดาอาทิตย์นึงทำงานที่บ้านหกวัน อยู่บ้านด้วยใครมีเรื่องอะไรก็เอาแฟ้มมาให้ผมดูที่บ้าน มันก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไร
การกลับมาของนายวิษณุครั้งนี้มาเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับมุมหนึ่งก็ถูกมองว่าจะเป็นกุนซือช่วยนายกเศรษฐาที่กำลังเผชิญกับการพิจารณาเรื่องคุณสมบัติจากศาลรัฐธรรมนูญไหมแล้วเรื่องที่สองคนก็มองกันว่าเอ๊ะนายวิษณุเข้ามาเก่งกฎหมายจะมาช่วยปูทางการกลับมาของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกหรือเปล่าเรื่องนี้นายวิษณุยืนยันเลยครับว่าไม่จริงการจะเอานางสาวยิ่งลักษณ์กลับมาเนี่ยไม่ยากเลยส่งตั๋วไปให้ก็กลับมาได้แล้วปัญหาก็คือมาแล้วเนี่ยถูกจำคุกห้าปีศาลตัดสินไปแล้วตนจะไปช่วยอะไร
ค่ะ พอพูดเรื่องนี้ขึ้นมานะคะนักข่าวก็ถามถึงกรณีนายทักษิณถูกอัยการสูงสุดสั่งฟ้องคดีม หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็มีการวิเคราะห์กันว่าดิวมีปัญหานั้นนายวิษณุกล่าวว่าตนไม่รู้เรื่องนี้เพราะว่าไม่ได้ดิวด้วยและระหว่างตนกับนายเศรษฐาก็ไม่ได้มีดิวไม่ได้แลกเปลี่ยนอะไรรวมทั้งไม่ได้มีดิวกับอำนาจเก่าด้วยเมื่อถามย้ำว่าคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองน่ากังวลกับนายทักษิณหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าให้ไปถามนายทักษิณดีกว่าแต่ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้อัยการต้องคุมตัวนายทักษิณไปที่ศาลหากศาลประทับรับฟ้องก็ต้องมาดูว่าศาลให้ประกันตัวหรือไม่หากศาลไม่ให้ประกันตัวนายทักษิณก็ต้องติดคุกแต่ในระยะหลังนั้นคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองศาลให้ประกันตัวแทบทุกคดี
อืม
ล่าสุดนายกค่ะได้ลงนามคำสั่งแต่งตั้งนายวิษณุเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายและระเบียบปฏิบัติราชการโดยให้นายวิษณุตรวจสอบกลั่นกรองร่างกฎหมายและร่างอนุอนุบัญญัติที่เสนอต่อครม.ให้คำปรึกษาแล้วก็เสนอความเห็นทางกฎหมายแก่นายก เชิญหน่วยงานเข้าร่วมประชุมให้ข่าวสารที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความเข้าใจต่อสาธารณชนแต่งตั้งคณะทำงานหรือว่าอนุกรรมการเพื่อช่วยเหลือการปฏิบัติงานได้ตามความจำเป็น
อืมก็เป็นทางการแล้วนะครับ
ค่ะ
นายวิษณุเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีอย่างที่นายสุทินคลังแสงก็พูดเอาไว้ว่าไม่เขิน
ค่ะ
บริบทมันเปลี่ยนไปแล้วอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปลืมความหลังกันซะบ้าง